แล้วเมื่อเราออกไปงานประกาศแบบนี้นะครับเราจะมีหัวใจเราจะเข้าใจถึงพระเยซูมากขึ้น เพราะตอนที่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เนี่ยทรงมองเห็น คนมากมายมาหาพระองค์เพื่อให้พระองค์รักษาโรค แล้วก็มาฟังที่พระองค์เทศนาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขามาเพราะว่าให้พระองค์รักษาโรค และพระองค์ทรงถูกเคลื่อนด้วยใจสงสารเพราะพระองค์รู้ว่าพวกเขาเป็นเหมือนกับฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยง นะครับและพวกเขาฝูงแกะไม่มีคนเลี้ยงหมายถึงไม่มีคนดูแลเขาเพราะฉะนั้น ใครที่รังแกเขาก็คือมารซาตาน รังแกชีวิตเขาตามใจชอบที่มันต้องการเพราะว่ามันเป็นนายของพวกเขา นะครับ และผม ได้รับการหนุนใจอย่างมากแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากคำอธิษฐาน เราไม่มีทางที่จะมีหัวใจอย่างพระเจ้าอย่างอัตโนมัติ เราต้องขอ ทุกอย่างต้องขอจากพระเจ้ามันเริ่มต้นด้วยการขอพระเยซูเป็นผู้ที่สอนเรา เราต้องเริ่มขอหลังจากที่เราขอแล้วพระองค์จะประทานให้กับเรา เห็นไหมครับพี่น้องนี่เป็นเคล็ดลับทุกอย่างขอฉะนั้นพระองค์จะประทานให้กับเรา ทุกอย่างนะครับ เช่นเดียวกันในมัทธิวบทที่6นั้นพระเยซูก็ สอนสาวกของพระองค์ ให้อธิษฐาน อธิษฐานให้น้ำพระทัยของพระองค์สิ่งที่พระเจ้าคิดนั้นบังเกิดขึ้นในโลก และทุกอย่างที่พระองค์ประสงค์นั้นเกิดขึ้นจริงในแผ่นดินโลก เรากำลังพูดว่า ขอทุกอย่าง เราขอ คิดอย่างที่พระองค์ทรงคิด และขอทุกอย่างที่พระองค์ต้องการนั้นเกิดขึ้น เราขอยอมจำนนต่อน้ำพระทัยของพระองค์ทุกประการ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระบิดา โอ้พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่ สรรเสริญบูชาพระเยซู เราร่วมคำอธิษฐานขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริงเราขอพูดว่า ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ให้แผ่นดินพระองค์ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเราให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ เราพูดด้วยกันครับ อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระสิริของพระองค์พระเจ้านิรันดร์อาเมน อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไร ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระสิริของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ อาเมน ขอบคุณพระองค์ โอ้พระเยซูเรารักพระองค์และขอบคุณพระองค์พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์ทรงเรียกเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับ ความดีงามของพระองค์ และ แผนการยอดเยี่ยม ที่พระองค์ทรงมีไว้ในเรา พระองค์ทรงปรารถนาดีกับเรา และแผ่นดินของพระองค์นั้น เป็นข่าวดีสำหรับเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์เอเมน ราชาแห่งฟ้าสวรรค์แผ่นดิน ผู้ไทยผู้ช่วยผู้ทรงพระชน พระสิริเกียรติฤทธิเดชกำลัง มีแด่พระองค์ผู้เดียว ราชาแห่งฟ้าสวรรค์แผ่นดิน พระผู้ช่วยผู้ทรงพระชน พระกิริเกียรติฤทธิเดชกำลัง มีแด่พระองค์ผู้เดียวบริสุทธิ์ บริสุทธิ์พระองค์ทรงสมค่า พระบุตราผู้ควรสรรเสริญ พระเยซูผู้เดียวทรงคู่ควร ครองมงกุฎแห่งความชอบธรรมพระสิริ โอพระสิริโอฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระบุตราผู้ทรงพระชนม์ โอซานาทูตสวรรค์ร่วมชูเชิญ ว่าล้ำเลิศคือลูกแก่พระเจ้า ราชาแห่งฟ้าสวรรค์ ราชาแห่งฟ้าสวรรค์แผ่นดิน ผู้ไทยผู้ช่วยผู้ทรงพระชนม์ พระสิริเกียรติฤทธิ์เดชกำลังคู่ควร สมควร มีแด่พระองค์ผู้เดียวบริสุทธิ์บริสุทธิ์พระองค์ทรงสมค่า พระบุตราผู้ควรสรรเสริญ พระเยซูผู้เดียวสมคู่ควร ครองมงกุฎแห่งความชอบธรรม พระสิริโอฮาเลลูยา พระบุตราผู้ทรงพระชนม์ โฮสานาทูตสวรรค์ร่วมชูเชิญ ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าว่าล้ำเลิศคือ โอ้ ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้า ว่าล้ำเลิศคือพระองค์ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าพระเยซู ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าพระเยซูพระองค์ทรง ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าว่าล้ำเลิศคือพระองค์ผู้เดียว ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ สมควรการสรรเสริญ เมตตาการุณและชอบธรรม ในทุกหนทาง ผู้ครอบครองบัลลังก์บริสุทธิ์ ผู้ทรงมีมากล้นจนเกินพอพระองค์ผู้แสนดี สมควรสรรเสริญ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ สมควรการสรรเสริญ เมตตาการุณและชอบธรรม ในทุกหนทาง ผู้ครอบครองบัลลังก์บริสุทธิ์ผู้ทรงมีมากล้นจนเกินพอพระองค์ผู้แสนดี สมควรสรรเสริญ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ สมควรการสรรเสริญเมตตาการุณและชอบธรรม ในทุกหนทางผู้ครอบครองบัลลังก์บริสุทธิ์ผู้ทรงมีมากล้นจนเกินพอพระองค์ผู้แสนดี สมควรสรรเสริญผู้ครอบครองบัลลังก์ ผู้ทรงครอบครองบัลลังก์บริสุทธิ์ผู้ทรงมีมากล้นจนเกินพอพระองค์ผู้แสนดี สมควรสรรเสริญ ผู้ครอบครองบัลลังก์บริสุทธิ์ ผู้ทรงครองบัลลังก์บริสุทธิ์ผู้ทรงมีมากล้นจนเกินพอพระองค์ผู้แสนดี สมควรสรรเสริญผู้ครอบครองบัลลังก์ ผู้ครอบครองบัลลังก์บริสุทธิ์ผู้ทรงมีมากล้นจนเกินพอพระองค์ผู้แสนดี สมควรสรรเสริญพระสิริฮาเลลูยา พระสิริโอฮาเลลูยา พระบุตราผู้คงพระชน โฮสานาทูสวรรค์ร่วมชูเชิญ ว่าล้ำเลิศคือ ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าพระสิริ พระสิริโอฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระบุตราผู้ทรงพระชน โฮสานาทูสวรรค์ร่วมชูเชิญ ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าล้ำเลิศคือ ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้า ล้ำเลิศคือพระองค์ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าพระเยซู ล้ำเลิศคือว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้าว่าล้ำเลิศคือพระองค์ผู้เดียว ว่าล้ำเลิศคือลูกแกะพระเจ้า ล้ำเลิศคือพระองค์ผู้เดียว ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเยซูคริสต์ เรานมัสการพระองค์ผู้เดียว เราเป็นของพระองค์ เราเป็นของพระองค์ พระเยซู พระเยซูเรารักพระองค์ เราขอต่อพระองค์ ขอความกระหาย ให้รู้จักกับพระองค์นั้นมีมากขึ้นในเราทั้งหลาย มากขึ้นอีก พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระเยซู พระเยซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระเยซู พระเยซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า เรียกนามพระองค์ เยซู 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 พระเยซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า เยซูพระเยซู พระเยซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า เรียกนามพระองค์พระเยซู เยซู พระเยซู พระเย ซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า เยซู พระเยซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า พระเยซู พระเยซู พระเย ซู พระเยซู พระเยซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า ยกมือเราขึ้นครับร้องด้วยกันเรียกนามพระองค์ เยซู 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 โอเยซู พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า พระเยซูคริสต์เรารักพระองค์ พระเยซู เยซู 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 พระองค์คือผู้ไถ่ ชีวิตข้า พระองค์คือผู้ไถ่ ของข้า พระเยซูเราขอบคุณพระองค์สำหรับโลหิต โลหิตที่พระองค์หลั่งออก เพื่อทำพันธสัญญาใหม่ โลหิตของพระองค์ หลั่งออกเพียงครั้งเดียวเพื่อชำระบาปให้กับเรา ตลอดนิรันดร ขอบคุณพระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นเครื่องบูชาไถ่บาป ตลอดนิรันดร เราเป็นของพระองค์ เราเฝ้ารอการกลับมาของพระองค์ เราคือคริสตจักร เราเป็นของพระองค์ และวันนี้เราอธิษฐานต่อพระองค์ขอพระวิญญาณของพระองค์คือพระวิญญาณของพระเจ้า และพระวิญญาณของพระเยซูคริสต์ โปรดสำแดงให้เรารู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์มากขึ้น ช่วยเราให้เราก้าวหน้าไปข้างหน้า ช่วยเราเข้าใจและมีสายตาอย่างที่พระองค์ทรงมองในทุกสิ่ง ให้เรารู้ มากขึ้น และที่เราจะเป็นคนที่ปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ โดยไม่ได้โดนถูกบังคับ แต่โดยสมัครใจ ขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอช่วยเรา กระตุ้นมนุษย์ตัวในของเราทั้งหลาย และขอบคุณพระองค์สำหรับการเจิมที่มีให้กับเราในวันนี้ ขอแผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ และขอการครอบครองของพระองค์นั้นอยู่เหนือชีวิตของเราตลอดไปเป็นนิจขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน